สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ วันนี้เนยพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่โครงการริธึ่มรัชดาค่ะ ซึ่งโครงการนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ โครงการเนี่ยอยู่ติดกับรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ สถานีห้วยขวางเลย แล้วก็ยังรายล้อมนะคะ ไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่น ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้า ห้างสรรพสินค้า ดี เอส พนาด เดอะสตรีทนะคะ รวมถึง บิ๊กซีรัชดาค่ะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลนะคะ จากตลาดสดห้วยขวาง รวมถึงโรงพยาบาลพระรามเก้าอีกด้วย ภายในโครงการค่ะ เรามีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ส่วนกลางค่ะ ก็มีทั้งห้อง fitness center นะคะ โซนสาธารณะ และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนสำหรับตัวห้องเนี่ยจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องหมายเลข ห้าห้าแปดทับสามเจ็ดหก ค่ะ เป็นคอนโดนะคะที่มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำอยู่ที่ชั้น สามสิบหก ของโครงการค่ะ พื้นที่นะคะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดเก้าแปด ตารางเมตรค่ะ ส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะเจอเจอกับบริเวณโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ อาทิเช่น โซฟา โต๊ะรับแขก ชั้นวางทีวีต่างๆค่ะ รวมถึงแล้วนะคะก็ยังสามารถจัดวางเนี่ยเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดเล็กได้สำหรับห้องนี้ค่ะจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ อยู่บริเวณโซนห้องนั่งเล่น มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับโซนของห้องนอนค่ะ เรามีเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ เตียงนอนขนาด ห้า ฟุต ตู้เสื้อผ้าค่ะ รวมถึงชั้นวางทีวีด้วย คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมนะคะ อาจจะวางเป็นตู้โชว์หรือว่าโต๊ะทำงานได้สำหรับห้องนี้ค่ะ จะมีกระจกหน้าต่างบานใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นนะคะ เป็นวิวเมืองที่สวยงามมากเลยค่ะ บริเวณโซนครัวค่ะ เรามีการกั้นแบ่งนะคะ ด้วยประตูบานสไลด์ค่ะ เพื่อป้องกันควันและกลิ่นรบกวนนะคะ เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ ตู้เก็บของและซิงค์ล้างจาน เมื่อเปิดประตูออกไปด้านหลังของตัวห้องนะคะ ก็จะมีพื้นที่ระเบียงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำพื้นที่ที่นี้นะคะ เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ การเดินทางไปยังคอนโดริธึ่มรัชดา เริ่มต้นบนถนนลาดพร้าว มุ่งหน้าไปบางกะปิ จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปถนนรัชดาภิเษก ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดด้วยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ